ของชอบของหวงน่ะเหรอ นี่หนังเรื่องนี้เลย สยึ๋มกึ๋ย เอ็มสุรศักดิ์กับแอนวาสนาอื้อหือเทคนิคแปลกๆ อย่างเงี้ยเราชอบมากเลยละที่สำคัญนะเขาบอกว่าบันทึกด้วยวิดีโอคาสเซ็ต เอส ที Super High Grade ซะด้วย <laughs> นี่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 ส่วนม้วนนี้แฟนเราหวงหวง พันผีปอบสามดูทีไรหัวเราะทุกที คมชัดอย่างเนี้ยเพราะว่าบันทึกด้วยวิดีโอคาสเซ็ตนิกไงล่ะ แต่ที่เรากับแฟนเราชอบและก็หวงหวงเหมือนเหมือนกันเลยต้องม้วนนี้บันทึกภาพวันแต่งงานวันเกิดแล้วก็วันหวานวันที่น่าทรงจำอีกหลาย ๆ วัน นี่นะ ตัวเราอยากบันทึกด้วยวิดีโอคาสเซ็ต เอส ที Super High Grade แต่แฟนเรานี่สิ อยากให้บันทึกด้วยวิดีโอคาสเซ็ตนิกมากกว่าอื้อหือดู แม่ยายได้ยินเราเถียงกัน เลยตัดสินว่าทั้งคู่บันทึกได้คมชัดทนทานทุกสถานการณ์ และเป็นของชอบของหวงของแกซะด้วยสิ
บันทึกของชอบของหวง ด้วยวิดีโอคาสเซ็ต เอส ที Super High Grade หรือวิดีโอคาสเซ็ตนิก และภาพเหล่านั้นจะคมชัดไปอีกนานเท่านาน